ช่วงนี้หาม่วนหามันก็แม่นปลาโดนี่แหละครับ สวัสดีพี่น้องครับเดี๋ยววันนี้สิพาไปเบิ่งลูกคอกปลาโด
แล้วผู้เดียวมันก็ว่านบ่ถึงเดี๋ยวว่านตัวว่างไม่ท้อว่านไปมันก็บ่นั่นคือ
โอ้
มันกัดแล้วดินี่ ว่านแหบาทเดียว มันกัดแล้ว
ตามที่เพื่อนบอกเลยครับ นี่คือปลาลูกคอกปลาโดที่ได้จากการหว่านแหครั้งเดียว
กัดมือแล้ว
เห็นลายๆสิว่าได้ตัวน้อยๆเด้อครับ ถ้าเบิ่งเทียบกับมือคนครับ
กัดมือสอยวัดบ่เธอสิปลดได้ ว่านเราก็ใส่น้ำขังไว้มึงดูมันกัด เอาขึ้นจากน้ำนี่เดมือใส่สิปลดอยู่ในแหกัด
โดยส่วนตัวของผมเวลาหาปลาในหนองก็เห็นหลายครั้งอยู่ครับ ที่เห็นแบบนี้บ่แม่นน้ำเดือดเด้อครับ นี่คือฝูงลูกปลาชะโด หรือบางครั้งเราอยู่ตามฝั่งเราก็สามารถเห็นลูกปลาชะโดได้ง่ายๆเลยครับ แบบคลิปนี้ครับพื้นที่ใกล้กันแต่พ้อฝูงลูกปลาชะโดสองฝูงเลยครับ ถ้าเป็นเซียนแหนี่